ครูบาอาจารย์บางคนเนี่ยสอนวิธีเอาดูจิตของเขาเองแล้วก็บรรลุทมเลย<ด>ไม่จาเป็นต,ต้องไหนทำยังไงก็ต้องได้ยินได้ฟังทำไแมเพยงหน,นึ่งบทไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เลยคํานั้นไม่ใช่สัจจะว่าปฏิบัติไปเลยยมเป็นปัญจ,ญจาวัคคีย์มาห้าลูกเข้ามาหาพระเจ้าบอกขอให้ช่วยสอนปฏิบัติหน่อยพระเจ้าบอกปฏิบัติไปเลยไม่ต้องรู้หรกปริญญาจะทำยังไงไมันเป็นนั่งสมาธิแบบเดิมใช่ไหมอย่างนี้ คำคำนี้นี่เสียหายนะอาตมาว่าปฏิบัติไปเลยจะปฏิบัติอย่างไงสาวกเนี่ยปฏิบัติไปเลยไม่ได้หรอกต้องเป็นผู้ได้สดับในธรรมแม้เพียงหนึ่งบททําไมไม่จําคําผู้เช่าในความเป็นสาวกต้องได้ยินได้ฟังธรรมก่อนแม้เพียงหนึ่งบทถึงจะปฏิบัติต่อได้มีแต่แรงนะจะเดินท่าเดียวไม่ได้ดูเลยแผนที่ถูกหรือเปล่าจะไปเชียงใหม่ดันหยิบแผนที่ยะลาบอกปฏิบัติเลยเดินเลยมีแต่แรงนี่ใช่ไหมไม่ได้มีปัญญาเลย ไม่ค่อยควรใช่ไหมเนี่ยพวกปฏิบัติเลยเนี่ยตะมาคัดค้านเต็มที่เลยคําพูดมันไม่เป็นสัจจะเลยปฏิบัติเลยพอปฏิบัติเลยปุ๊บอยากจะปฏิบัติเอาไปนั่งเขย่าตัวนี่ปฏิบัติเลยไปตีชาอีกแล้วไปนั่งท่องคําบริกรรมอีกแล้วเอาแล้วใครสอนนะคำาบรกรรมก็ต้องได้ยินได้ฟังมาอ่ะก็ไปได้ยินผิดอีกอ่ะใช่ไหมก็เพราะไม่ศึกษาพุทธวจนะเพราะคิดว่าคําศาสดาตัวเองเป็นทฤษฎีเหรอใช่ไหม เนี่ยศาสดาตัวเองดูถูกแท้ๆเลยดูถูกศาสดาตัวเองศาสดาแสดงธรรมกับสาวกแสดงธรรมโยมจะไปฟังใครศาสดาก็พูดธรรมะสาวกก็พูดธรรมะโยมจะมานั่งฟังสาวกเหรอใช่ไหมไปฟังศาสดาศาสดาพูดธรรมะแล้วสาวกน่ะเป็นลูกศิษย์ใครไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหรอใช่ไหมจำคำใครมาเวลาสาวกมาพูดดูจิตเนี่ยคิดเองเหรอไม่ใช่ฟังพระพุทธเจ้ามา มาพูดอันนิจังทุกหนังนั้นตาเนะี่ยคิดเองหรือเปล่าสามคำนี้พพเพราะพรุทธเจ้าพูดมาก่อนไอ้คนบอกไม่ฟังคําพุทธเจ้ามันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคนที่ไม่ได้ศึกษาพุทธวจะนะเตยเนี่ยแม้สมบดเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เลยไม่มีทางร้อยเปอร์เซนต์ต่อให้จะเป็นครูบาอาจารย์เก่งขนาดไหนก็ตามไม่มีทางบรรลุธรรมให้ภาษาลีบุตรก็ไม่บรรลุธรรม ผู้เจ้ายืนยันเลยถึงแม้เธอจะเป็นผู้มีธุลีในดวงตาน้อยขนาดไหนก็ตามถ้าไม่ได้ยินได้ฟังธรรมแม้เพียงหนึ่งบทไม่มีทางบรรลุธรรมไม่ใช่ศักยภาพของสาวกที่จะบรรลุธรรมเองได้เป็นความสามารถของอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นในคําว่าปฏิบัติไปเลยเนี่ยมันจะทํำยังไงปฏิบัติไปเลยมันก็ต้องได้ยินได้ฟังอยู่ดีมันก็ไปนั่งฟังเขาพูดอยู่ดีแต่ไปฟังคําข้อมูลผิดเนี่ยใช่ไหมตัวเองอยากจะใส่ข้อมูลผิดไปให้ต่างหาก